ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe Channel ตาณฑวะพยากรณ์ รวมถึงสามารถสมัคร member เพื่อเป็นผู้สนับสนุนรายเดือนของ Channel ตาณฑวะพยากรณ์ได้นะครับ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ อยู่กับทีมงานตาณฑวะในรายการตาณฑวะดาราจร การพยากรณ์ดาวจรด้วยหลักวิชาโหราศาสตร์ไทย วันนี้ทีมงานจะทำการพยากรณ์ดวงชะตาสำหรับไตรมาสสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นคือเดือนตุลาคม พฤศจิกายน และธันวาคม มาดูกันว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ก่อนที่จะขึ้นถึงปีใหม่กันนะครับ
คลิปนี้เป็นคลิปที่สามสำหรับท่านที่มีลัคนาราศีมีนค่ะ ในคลิปนี้ทีมงานอาศัยหลักการพยากรณ์จร ซึ่งอ้างอิงความรู้โหราศาสตร์จากตำราจักรทีปนี นิพนธ์โดยสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระประมานุชิตชิโนรสกล่าวไว้ว่า พระเคราะห์ตัวใดจรถึงในชะตา ร้ายดีจะมีมาในมาสาอาทิตย์จร จะแจ้งแห่งดิถีในราศีสาธุธร หนึ่งเก้าห้า อันสัญจร อาจารย์สอนว่าสำคัญ มีความหมายว่าพระเคราะห์จรมีอิทธิฤทธิ์ส่งผลก็ต่อเมื่อได้รับพลังหรือแสงจากดาวอาทิตย์ ซึ่งตำแหน่งของดาวจรในจักรราศีที่จะได้รับแสงจากดาวอาทิตย์ คือเป็น หนึ่งเก้าห้า กับอาทิตย์ คำว่า หนึ่ง หมายถึงร่วมราศีกับดาวอาทิตย์ เก้า คือเริ่มนับจากอาทิตย์ไป เก้า ช่องหรือ เก้า ราศี ห้า คือนับเริ่มจากอาทิตย์ไป ห้า ช่องหรือ ห้า ราศี ถ้าเราสังเกตจะเห็นว่าดาวที่เป็น หนึ่งเก้าห้า กับดาวอาทิตย์ ก็คือดาวที่ทำมุมตรีโกณกับดาวอาทิตย์นั่นเอง ดังนั้นในคลิปนี้ทีมงานจะโฟกัสเฉพาะดาวนพเคราะห์จรที่มีออร่า คือดาวจรที่ทำมุมตรีโกณหรือเป็น หนึ่งเก้าห้า กับอาทิตย์ ส่วนดาวอื่นๆจะถือว่าส่งผลน้อย ส่งผลไม่โดดเด่นค่ะ
ในการพยากรณ์ด้วยหลักการนี้ เจ้าชะตาสามารถตรวจเช็คเพิ่มเติมได้อีกว่า ดาวจรที่รับแสงจากอาทิตย์ในการพยากรณ์ เป็นดาวที่ดีหรือร้ายสำหรับตัวเรา โดยอาศัยการดูพื้นดวงชะตาเป็นสำคัญ อาศัยหลักการจากตำราเคล็ดลับโหราศาสตร์ฉบับพิสดารและกาลจักร โดยโหรแชล่มเลี่ยมเพชรรัตน์กล่าวไว้ว่า ดาวเดิมดี จรมาดี ดาวเดิมร้าย จรมาก็ร้าย ดาวเดิมดีนั้นหมายถึง ดาวที่อยู่ในภพ สหัชชะ ลาภะ ปัตตนิ ของดวงชะตากำเนิด ดาวเดิมร้ายนั้นหมายถึง ดาวที่อยู่ในภพอริมรณะวินาศะของดวงชะตากำเนิด ดังนั้นถ้าเรามีดวงเดิม หรือดวงชะตากำเนิดอยู่ เราก็จะรู้ได้ว่าพื้นดวงของเรานั้นมีดาวอะไรบ้างที่ดีต่อลัคนา ดาวที่ภพสหัชชะนั้นหมายถึงมิตร ดาวในช่องนี้จึงเป็นเพื่อนของลัคนา เวลาเราดูจากดวงเดิมให้นับหนึ่งที่ลัคนา ช่องที่สองจะเป็นกระดุมพระ ช่องที่สามเป็นสหัชชะ บางตำราจึงเรียกว่าดาวที่เป็นสามกับลัคนา ดาวที่ภพปัตตนิแปลว่าภรรยา ดาวในช่องนี้จึงเป็นคู่ครอง คนสนิท คนรู้ใจของลัคนา เวลาเราดูจากดวงเดิม คือช่องที่อยู่ตรงข้ามกับลัคนา จึงเรียกว่าช่องเล็งลัคนา หรือเป็นเจ็ดกับลัคนา ดาวที่อยู่ในภพลาภะแปลว่าลาภผล ความสำเร็จ และสิ่งที่ลัคนาจะได้รับ เวลาเราดูจากดวงเดิม คือช่องที่เป็นสิบเอ็ดกับลัคนา ในแต่ละช่องอาจจะมีดาว ไม่มีดาว หรือมีดาวหลายดวงก็เป็นได้ เราก็จดจำทำบันทึกเอาไว้ ว่าดาวเหล่านี้เป็นดาวที่ดีประจำตัวเรา
และในทางกลับกันเราก็มาดูว่าพื้นดวงของเรามีดาวเดิมอะไรบ้างที่ร้ายต่อลัคนาของเรา ดาวที่ภพอริแปลว่าศัตรู ดาวในช่องนี้จึงเป็นศัตรูอุปสรรคของลัคนา เวลาเราดูจากดวงเดิมคือช่องที่เป็นหกกับลัคนา ดาวที่ภพมรณะแปลว่าความตาย ดาวในช่องนี้จึงเป็นโรคภัย ความตายและความเสื่อมโทรมของลัคนา เวลาเราดูจากดวงเดิมคือช่องที่เป็นแปดกับลัคนา ดาวที่ภพวินาศะแปลว่าความพินาศ ดาวในช่องนี้จึงเป็นความพินาศเสียหายและความล่มสลายของลัคนา เวลาเราดูจากดวงเดิมคือช่องที่เป็นสิบสองกับลัคนา ดาวที่ดีเมื่อจรมาดีก็ส่งผลดีเลิศประเสริฐศรี แต่ถ้าจรมาตกช่องเบียนคืออริมรณะวินาศะก็ยังช่วยลดทอนโทษให้เบาบางลงได้ ส่วนดาวที่ร้ายกับเรา เมื่อจรมาร้ายส่งผลร้ายอย่างแน่นอน แต่สำหรับดาวที่ไม่ดีและไม่ร้าย ก็สามารถทำนายผลกลางๆไปตามนิสัยดาวได้เลยค่ะ เมื่อได้หลักการดังนี้แล้ว การดูดาวจรก็จะรู้ดีร้ายได้ชัดเจน และเป็นเรื่องเฉพาะของเจ้าชะตาชี้ชัดได้อย่างแม่นยำค่ะ
ในตอนนี้ทีมงานได้เปิดปฏิทินโหราศาสตร์เพื่อดูดาวในช่วงสามเดือนสุดท้ายของปีนี้ สิ่งที่โฟกัสคือดูว่าดาวอาทิตย์จรอยู่ที่ราศีใดและส่องแสงหรือตรีโกณถึงดาวจรใดเพื่อดูว่ามีดาวพระเคราะห์ใดที่มีออร่าส่งผลต่อดวงชะตาบ้าง ต่อมาคือดูว่าดาวพระเคราะห์ที่ดาวอาทิตย์ส่องแสงถึงได้ทำเนียบใดบ้าง และดูว่าดาวพระเคราะห์มีการโคจรอย่างไร เป็นปกติหรือไม่ หรือถ้าพระเคราะห์ใดโคจรมน พักเสริฐ ก็จะต้องนำมาประกอบวิเคราะห์คำพยากรณ์ร่วมด้วย เรามาดูที่ดาวอาทิตย์กันก่อน ดาวอาทิตย์เดินตรงเสมอ ไม่มีการโคจรวิปริต ตามปกติจะยกย้ายราศีทุกๆกลางเดือน ตามปฏิทินดาวเราจะเห็นได้ว่าช่วงเดือนตุลาคมไปจนถึง สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดาวอาทิตย์โคจรอยู่ที่ราศีกัน ช่วงวันที่ สิบเจ็ด ตุลา ดาวอาทิตย์จะยกเข้าสู่ราศีตุล และอยู่ที่ราศีตุลไปจนถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันที่ สิบหก พฤศจิกายน ดาวอาทิตย์ยกเข้าราศีพิจิก และอยู่ที่ราศีพิจิกไปจนถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันที่ สิบหก ธันวาคม ดาวอาทิตย์ยกเข้าสู่ราศีธนู และอยู่ที่ราศีธนูไปจนถึงสิ้นปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากนั้นเราก็ดูว่าดาวใดบ้างที่ดาวอาทิตย์ส่องแสงถึง คือดาวที่ทำมุมตรีโกณกับอาทิตย์ คือเป็นหนึ่ง เป็นเก้า เป็นห้า กับดาวอาทิตย์ ลองสังเกตดูตามรูป ทีมงานได้ทำเครื่องหมายพระอาทิตย์ไว้ทั้งสามมุม และเน้นตัวเลขดาวจร ที่ดาวอาทิตย์ส่องแสงถึง เป็นเลขไทยแบบหนาสีเหลือง ดาวนี้จะเป็นดาวที่มีอิทธิฤทธิ์อิทธิพล ส่งผลถึงดวงชะตาของเราอย่างแน่นอน แต่จะมาอย่างไร ช่วงไหน เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ
เมื่อเราดูตามไทม์ไลน์ของดาวอาทิตย์ เพื่อหาดาวพระเคราะห์ที่ได้รับแสงหรือตรีโกณกับดาวอาทิตย์ดังนี้ ช่วงเวลาที่ดาวอาทิตย์จรอยู่ที่ราศีกันจะส่องแสงถึงดาวพุธที่ราศีกัน ในวันที่ หนึ่งถึงห้า ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด ดาวพฤหัสและมฤตยูที่ราศีพฤษภในวันที่ หนึ่งถึงสิบหก ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด ช่วงเวลาที่ดาวอาทิตย์จรอยู่ที่ราศีตุลจะส่องแสงถึงดาวอังคารที่ราศีมิถุนในวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด ตุลาคม ส่องแสงถึงดาวพุธที่ราศีตุลในวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสาม ตุลาคม และส่องแสงถึงดาวเสาร์ที่ราศีกุมวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมถึง สิบห้า พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด ช่วงเวลาที่ดาวอาทิตย์จรอยู่ที่ราศีพิจิกจะส่องแสงถึงดาวเกตที่ราศีพิจิกในวันที่ สิบหก พฤศจิกายนถึง สอง ธันวาคม ส่องแสงถึงดาวพุธที่ราศีพิจิกในวันที่ สิบหก พฤศจิกายนถึง สิบห้า ธันวาคม ส่องแสงถึงดาวอังคารที่ราศีกรกฎในวันที่ สิบหก พฤศจิกายนถึง สิบห้า ธันวาคม ส่องแสงถึงดาวราหูที่ราศีมีนในวันที่ สิบหก พฤศจิกายนถึง สิบห้า ธันวาคมและในช่วงเวลาที่ดาวอาทิตย์จรอยู่ที่ราศีธนูไม่มีดาวพระเคราะห์จรที่ส่องแสงไปถึง ตั้งแต่วันที่ สิบหก ธันวาคมไปจนถึงสิ้นปี สองห้าหกเจ็ด ค่ะ
เมื่อเราได้ช่วงเวลาที่ดาวสะท้อนแสงจากอาทิตย์เป็นไทม์ไลน์เรียบร้อยแล้ว ในตอนนี้เราจะกล่าวถึงองค์ประกอบสำคัญของการพยากรณ์ดาวจรที่นักพยากรณ์ลืมไม่ได้เลย นั่นก็คือการโคจรของดวงดาว ก่อนที่จะทำนายต้องดูว่าดาวเดินปกติดีหรือไม่ ถ้าเดินตรงก็ทายไปตามตรง ถ้าเดินวิปริตก็ต้องทำนายให้สอดคล้องกับการเดินของดวงดาวด้วย ทีมงานได้ทำกราฟิกแสดงการโคจรวิปริตไว้เพื่อให้ทุกคนดูง่ายขึ้น พร้อมสรุปเป็นตารางได้ดังนี้ ตั้งแต่ตุลาคมถึงธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดาวพระเคราะห์ที่โคจรวิปริตมีอยู่สี่ดวง คือดาวพุธโคจรวิปริตตั้งแต่วันที่ หก พฤศจิกายน ไปจนถึง สิบสอง ธันวาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบเจ็ด ดาวพฤหัสโคจรวิปริตตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปจนถึงวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ปีหน้า หรือปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดาวเสาร์โคจรวิปริตตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม ไปจนถึง สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และดาวมฤตยู โคจรวิปริตตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปจนถึง ยี่สิบเก้า มกราคมปีหน้า หรือปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อเราได้ข้อมูลมาพอสมควรแล้ว เราก็จะเข้าสู่ภาคพยากรณ์กันต่อเลยนะครับ ในภาคพยากรณ์ ทีมงานจะไล่ตามไทม์ไลน์ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม ไปจนถึงสิ้นปี โดยมีลำดับดังนี้ เราจะแบ่งช่วงเวลาการพยากรณ์ตามดาวอาทิตย์ออกเป็น สี่ ช่วง คือช่วงที่ดาวอาทิตย์อยู่ราศีกัน ดาวอาทิตย์อยู่ราศีตุล ดาวอาทิตย์อยู่ราศีพิจิก และดาวอาทิตย์อยู่ราศีธนู และในแต่ละช่วงนั้น เราจะแบ่งเป็นช่วงย่อยลงไปอีก ตามดาวจรที่อาทิตย์ส่องแสงถึง หรือตรีโกณถึง โดยทีมงานจะเริ่มจากการดูดาวจรที่มีช่วงระยะเวลาที่สั้นที่สุดเป็นลำดับแรก และไล่เรียงไปจนครบทุกดาวนะครับ วิธีการพิจารณาดูดาวอาทิตย์จร กับดาวจรที่อาทิตย์ตรีโกณถึง เราก็จะดูว่าดาวจรนั้นอยู่ในเรือนชะตาใดของลัคนา และพยากรณ์ผลที่เกิดขึ้นของลัคนาแต่ละราศี โดยเรียงลำดับเวลาจากน้อยไปหามากนะครับ ในช่วงแรกดาวอาทิตย์จรอยู่ที่ราศีกัน คือวันที่ หนึ่งถึงสิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดาวอาทิตย์จรอยู่ที่ราศีกัน จึงตรีโกณถึงราศีกัน ราศีมังกร และราศีพฤษภ ดาวที่ได้รับแสงจากอาทิตย์ก็คือดาวจันทร์ พุธ พฤหัสบดี และมฤตยู เราจะไล่ไปทีละดาวกันนะครับ
สำหรับท่านที่มีลัคนาราศีมีนวันที่ หนึ่งถึงสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีดาวจันทร์จรที่ราศีกันไม่มีทำเนียบ อยู่ในภพปัตตนิการโคจรปกติ ทำนายได้ว่าจะเกิดเหตุกับคนรักคนสนิทหรือหุ้นส่วน ถ้าเดิมจันทร์ของเราดีก็จะเกิดเรื่องดีๆกับคนรักคนรู้ใจ แต่ถ้าเดิมจันทร์เสียก็จะเกิดเรื่องอันเป็นปัญหาอุปสรรค ปัญหาบั่นทอนสุขภาพ หรือเกิดความเสียหายกับคนรักหุ้นส่วนและคู่ครอง วันที่ หนึ่งถึงห้า ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด ดาวพุธจรอยู่ที่ราศีกันได้ทำเนียบเกษตรมหาอุด เป็นภพปัตตนิการโคจรปกติ ทำนายว่าการเจรจาตกลงกับคนรักคนสนิท หรือจะมีคนเข้ามาทักเข้ามาคุยด้วย ทีนี้ก็มาดูว่าเดิมพุธดีหรือเสีย ถ้าเดิมพุธในดวงกำเนิดดี ก็จะเจรจาตกลงกับคนรักด้วยดี มีความคุ้มค่า คนที่เข้ามาทักเข้ามาคุยก็เป็นคนดี คุยกันแล้วเข้าใจกันดี แต่ถ้าเดิมพุธในดวงชะตาเป็นดาวที่เสีย อยู่ในช่องเบียนก็หมายความว่าเจรจาตกลงกันไม่ได้ คนที่เข้ามาคุยมาทักก็กลายเป็นเข้ามาหาเรื่องทำให้เราหัวเสีย วันที่ หนึ่งถึงสิบหก ตุลา สองห้าหกเจ็ด มีดาวอาทิตย์จรที่ราศีกันไม่มีทำเนียบ เป็นภพปัตตนิการโคจรปกติ ทำนายได้ว่าคนรักชื่นชมและให้เกียรติเจ้าชะตา หรือได้ทำในสิ่งอันคุ้นเคย ทีนี้ก็มาดูว่าอาทิตย์เดิมนั้นดีหรือเปล่า ถ้าอาทิตย์เดิมดี คนรักคนสนิทก็ชื่นชมยกย่องให้เกียรติเราอย่างมากเลย แต่ถ้าเดิมอาทิตย์เสีย คนรักก็ให้การยอมรับเราหรือว่าปรบมือให้ต่อมาดาวพฤหัสจรอยู่ที่ราศีพฤษภไม่มีทำเนียบเป็นภพสหัชชะการโคจรพัก ทำนายได้ว่าแวดล้อมไปด้วยผู้ใหญ่แต่ผู้ใหญ่ก็กลับไม่ช่วยเหลือ เราก็มาดูดวงเดิม ดวงเดิมของเราถ้าพฤหัสบดีอยู่ในตำแหน่งที่ดี เราจะอยู่ในแวดวงของผู้ใหญ่ แต่ก็ไม่มีใครช่วย ต่อมาถ้าพฤหัสเดิมของเราอยู่ในตำแหน่งที่เสีย ผู้ใหญ่ที่มาแวดล้อมอันนี้ก็หนักเลย นอกจากจะไม่ช่วยแล้วยังมาคอยสอดส่อง มาเพ่งเล็งแล้วมาคอยจับผิดเราอีกด้วย ต่อมาดาวมฤตยูจรอยู่ที่ราศีพฤษภไม่มีทำเนียบ เป็นภพสหัชชาโคจรพัก ก็ทำนายว่าเพื่อนๆคนแวดล้อมรอบตัวอาเพศหายหน้าหายตากันไปหมด ในการทำนายดาวมฤตยูนั้นเราไม่ต้องดูว่าเดิมดีหรือร้ายกับลัคนา เพราะว่ามฤตยูนั้นเป็นดาวกรรมมีลักษณะกดทับทำลายให้อาเพศ เมื่อตกเรือนชะตาใดก็ไปทำลายในเรื่องนั้น พอไปร่วมกับดาวใดอยู่ร่วมราศีกันก็ทำลายดาวนั้นไปด้วย จะมีข้อยกเว้นเฉพาะที่เจ้าชะตามีดาวรับเป็นดาวพวกเดียวกันก็คือ ห้าแปดเก้าศูนย์ หรือว่าดาวก๊กวิญญาณนั่นเอง มฤตยูจรมาถ้ามาเจอพวกกันก็จะไม่ถูกทำลาย แต่ก็จะได้บททดสอบเพื่อให้ตระหนักรู้ถึงการยกระดับจิตวิญญาณให้สูงขึ้นในระดับต่อไปค่ะ
ช่วงที่สอง ดาวอาทิตย์จรอยู่ที่ราศีตุล คือวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมถึง สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดาวอาทิตย์จรอยู่ที่ราศีตุลจะตรีโกณถึงราศีตุล ราศีกุม และราศีมิถุน ดาวที่ได้รับแสงจากอาทิตย์คือดาวอังคาร พุธ และเสาร์ เราจะไล่กันไปทีละดาวนะครับ
สำหรับท่านที่มีลัคนาราศีมีนวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด อังคารจรอยู่ที่ราศีมิถุนไม่มีทำเนียบ อยู่ในภพพันธุการโคจรปกติ ทำนายได้ว่าเจ้าชะตามีความพยายามจะทำ จะลงมือทำหรือพยายามจะเดินทาง ถ้าเดิมอังคารดีก็จะพยายามทำในเรื่องที่ดี พยายามจะไปเพื่อสิ่งที่ดีแต่ถ้าเดิมอังคารเสียก็จะพยายามทำในเรื่องที่ไม่ดี หรือเมื่อพยายามทำแล้วก็ไม่ได้ผล สำหรับคนราศีมีนอังคารจรเข้ามาได้เกณฑ์จตุอัมพุ คือเรือนพันธุของคนราศีอัมพุ ราศีอัมพุก็มีอยู่สามราศีนะคะ เป็นราศีสัตว์น้ำคือมีนกรกฎและมังกร ดาวอังคารจะส่งเสริมให้เจ้าชะตานั้นมีความสูงส่งและประสบความสำเร็จ ในตามตำรากล่าวไว้ว่า ภูมิมากินทางจะราชาวะ ผีว่าอังคารเป็นเกณฑ์ ผู้นั้นจะได้เป็นพระยามีอานุภาพมาก เราก็มาปรับคำทำนายให้ทันสมัยขึ้นนะคะ ก็หมายความว่าเจ้าชะตา ราศีมีนที่มีดาวอังคารจรเข้ามาที่ภพพันธุจะได้มีตำแหน่งสูงส่ง มีอำนาจ มีอานุภาพมาก ก็คือจะได้เป็นผู้นำเป็นหัวหน้า มีอำนาจเหนือผู้อื่น แต่ก็น่าเสียดายนะคะ ช่วงเวลาที่พระอังคารได้องค์เกณฑ์นั้นสั้นไปสักหน่อย เพราะว่าอาทิตย์เนี่ยยกมาตรีโกณถึงอังคารได้เพียงสองวันเท่านั้น พระอังคารก็ยกย้ายราศีออกไปค่ะ วันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดาวพุธจรอยู่ที่ราศีตุลไม่มีทำเนียบเป็นภพมรณะการโคจรปกติ พุธตกมรณะทำนายว่าไม่อยากจะพูดนะคะ ไม่รู้จะพูดอะไรดี แต่ถ้าพุธเดิมของเราดีเนี่ยก็หมายความว่าได้พูดคุยอยู่ แต่ว่าคุยกับคนที่อยู่ไกลๆ อยู่ต่างจังหวัด แต่ถ้าเดิมพุธเสียก็คือจะไม่ได้พูดอะไรเลย ถ้ายิ่งพูดไปแล้วก็ยิ่งเสื่อมลงหนักกว่าเดิม ช่วงวันที่ สิบเจ็ด ตุลาถึง สิบห้า พฤศจิกา สองห้าหกเจ็ด ดาวอาทิตย์จรที่ราศีตุลได้ทำเนียบนิดเป็นภพมรณะการโคจรปกติ ก็ทำนายว่าจะเสื่อมเสียชื่อเสียงหรือมีคนติฉินนินทา ทีนี้ถ้าเดิมอาทิตย์ดีก็มีแค่คนมานินทาลับหลัง แต่ถ้าเดิมอาทิตย์เสียอยู่แล้วก็จะถูกว่ากล่าว ถูกตำหนิติเตียนทำให้เสื่อมเสียเกียรติ เสื่อมเสียชื่อเสียง ต่อมาดาวเสาร์จรอยู่ที่ราศีกุมได้ทำเนียบเกษตรเป็นภพวินาศะและโคจรพัก ก็ทำนายว่าไม่ต้องเครียดไม่ต้องทุกข์ไม่ต้องเหนื่อย เพราะว่าความทุกข์นั้นได้จบลงแล้ว ถ้าเดิมเสาร์ดีก็หมายความว่าเราเหนื่อยมามากแล้ว จึงไม่ต้องเหนื่อย สิ่งที่เราอดทนทำมาได้ผลดี ความเหนื่อยจึงจบลง แต่ถ้าเดิมเสาร์เสียก็หมายความว่าเราไม่เหนื่อยไม่อดทน เพราะว่าไม่สนใจ
ช่วงที่สาม ดาวอาทิตย์จะจรอยู่ที่ราศีพิจิก คือช่วงวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึง สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดาวอาทิตย์จรอยู่ที่ราศีพิจิก จะตรีโกณถึงราศีพิจิก ราศีมีน และราศีกรกฎ ดาวที่ได้รับแสงจากอาทิตย์ คือดาวเกต อังคาร พุธ และราหู เราจะไล่กันไปทีละดาวนะครับ
สำหรับท่านที่มีลัคนาราศีมีนวันที่ สิบหก พฤศจิกาถึง สาม ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด มีดาวเกตจรอยู่ที่ราศีพิจิก ไม่มีทำเนียบอยู่ในภพสุภาและการโคจรปกติ ทำนายได้ว่าจะมีความคิดดี มีไอเดียแปลกๆ รู้สึกเป็นคนใจบุญ หรือว่ามีคนมาช่วยคิด ในการทำนายดาวเกตนั้นเราก็ไม่ต้องดูว่าเดิมดีหรือร้ายกับลัคนา เพราะว่าเกตนั้นเป็นดาวบุญ มีลักษณะช่วยเหลือเกื้อหนุนเมื่อตกเรือนชะตาใดก็ช่วยในเรื่องนั้น รวมราศีกับดาวใดก็ช่วยดาวดวงนั้น คือจรมาดีแน่นอนค่ะ วันที่ สิบหก พฤศจิกาถึง สิบห้า ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด อาทิตย์จรเข้าราศีพิจิก เป็นภพสุภาการโคจรปกติ ทำนายว่าเจ้าชะตาคิดถึงสิ่งที่กำลังจะเข้ามา ถ้าเดิมดาวอาทิตย์ดีก็จะคิดถึงสิ่งดีๆที่จะเข้ามา ว่าจะมีอะไรดีๆจะเกิดขึ้น แต่หากดาวอาทิตย์เสียจะเกิดเป็นความวิตกกังวล กลัวในสิ่งร้ายๆที่กำลังจะเกิดขึ้น ต่อมาดาวอังคารอยู่ที่ราศีกรกฎได้ทำเนียบนิดเป็นภพปุตตะการโคจรปกติ ก็ทำนายว่าสิ่งที่ลงมือทำในวันนี้จะยังไม่แสดงผล ทีนี้ก็มาดูว่าอังคารเดิมดีกับดวงชะตาหรือเปล่า ถ้าเดิมอังคารของเราดีสิ่งที่ทำก็ลงมือทำไปก่อน แล้วก็จะได้ผลดีๆในอนาคต แต่ถ้าเดิมอังคารเสียก็ต้องระมัดระวังว่าสิ่งที่เราทำในวันนี้จะไปส่งผลเสียในอนาคตได้ต่อมาดูดาวพุธจรที่ราศีพิจิกไม่มีทำเนียบเป็นภพสุภะและโคจรมนก็ทำนายว่ามีความรู้สึกคิดมากตรึกตรองว่าจะพูดอะไรดี ถ้าเดิมพูดของเราดีเราก็คิดถึงเรื่องดีๆ คิดที่จะพูด พูดยังไงถึงจะคุ้มค่า แต่ถ้าเดิมพูดเสียก็หมายความว่าเราคิดว่าพูดยังไงให้มันเสียหายดี หรือบางทีก็คิดว่าอย่าไปพูดเลยพูดไปก็ไม่คุ้มต่อมาดาวราหูจรอยู่ที่ราศีมีนไม่มีทำเนียบเป็นภพตนุการโคจรปกติ ก็ทำนายว่ามีความวุ่นวายในเรื่องตนเอง ทีนี้ก็มาดูว่าเดิมราหูในดวงเดิมของเราเน่ะเป็นดาวที่ดีหรือไม่ ถ้าเป็นดาวที่ดีเราก็วุ่นวายเพราะว่ามีเรื่องดีๆเข้ามา เราได้แก้ปัญหาเพื่อให้หลายสิ่งหลายอย่างมันดีขึ้น แต่ถ้าเดิมราหูเสียก็หมายความว่าเราวุ่นวายในปัญหานั้น มีปัญหาเข้ามาให้แก้ตลอดเลย แต่เราก็ไม่มีอะไรดีขึ้นทีนี้ถ้าเรามาสังเกตดูเราก็จะเห็นว่าคนราศีมีนเนี่ยได้ตรีโกณด้วย เป็นดาวที่ทำมุมอยู่กับลัคนาเป็นสามราศีธาตุน้ำ มีลักษณะเยือกเย็นและปรับตัวไปตามสถานการณ์ ดาวนี้อยู่ในภพตนุปุตตะสุภะ คือส่งผลถึงตนเองผู้ใหญ่ผู้น้อย หรือเป็นตนเองผู้ใหญ่ที่นับถือแล้วก็ลูกหลานของเรา ส่วนดาวในตรีโกณก็คือหนึ่งสามสี่แปดเป็นดาวที่ไม่ได้ก๊กไม่ได้เหล่ามีดาวถูกกันเพียงคู่เดียวก็คือสามแปดเป็นคู่ธาตุลมที่ตนุปุตตะ นั่นก็คือตัวเรากับลูกหลานบริวารจะขยันหาเงิน ช่วงนี้ร่วมมือกันหยิบจับทำอะไรเป็นเงินเป็นทอง และมีดาวอีกคู่หนึ่งก็คือหนึ่งสี่นะคะ แล้วพุธเดินมนอยู่ที่ภพสุภะทำให้ผลที่เจ้านายผู้ใหญ่จะได้รับจากเอกสารสัญญานั้นจะล่าช้าออกไป ก็คือผู้ใหญ่ที่เราเคารพนับถืออาจจะไม่ได้เซ็นสัญญา มีการดีเลย์ล่าช้าหรือว่าผลที่ควรจะได้รับตามสัญญานั้น มีความล่าช้าหรือว่าไม่ส่งผล เพราะว่าดาวพุธมนนั่นเอง
ช่วงที่สี่ ดาวอาทิตย์จรอยู่ที่ราศีธนู คือวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดาวอาทิตย์จรอยู่ที่ราศีธนู จะตรีโกณถึงราศีธนู ราศีเมษ และราศีสิงห์ จากรูปเราจะเห็นได้ว่าไม่มีดาวที่ได้รับแสงจากดาวอาทิตย์
สำหรับท่านที่มีลัคนาราศีมีนอาทิตย์จรอยู่ที่ราศีธนูไม่มีทำเนียบเป็นภพกัมมะการโคจรปกติ อาทิตย์ตกกัมมะทายว่าดีจะได้รับเกียรติจากสิ่งที่กระทำ ถ้าเดิมอาทิตย์ดีก็จะมีคนยกย่องให้เกียรติ สิ่งที่เราทำมีคนยอมรับนับถือ แต่ถ้าดาวอาทิตย์เสียเนี่ยสิ่งที่เรากระทำอย่างดีก็มีคนมาคอยปรบมือให้
ทีมงานตาณฑวะขอจบการพยากรณ์ช่วงท้ายปีไว้เพียงเท่านี้ อันที่จริงดาวจรนั้นส่งผลประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือแค่หนึ่งในสามส่วนของชะตาชีวิต อีกสองส่วนที่เหลือประกอบไปด้วย ดาวเดิมส่วนหนึ่ง ดาวจรกระทบดาวเดิมอีกส่วนหนึ่ง เมื่อได้ดูพยากรณ์ไตรมาสสุดท้ายกันไปแล้ว อาจจะมีทั้งดีและร้าย ขอให้ทุกท่านได้รับแต่สิ่งที่ดี และมีสติแก้ไขในสิ่งที่ร้าย เพื่อใช้วิชาโหราศาสตร์ให้เป็นประโยชน์ต่อการดำเนินชีวิต สุดท้ายนี้ทีมงานจึงขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่าน ขอขอบพระคุณผู้ชมที่ติดตามรายการของเราตลอดมา สวัสดีครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe Channel ตาณฑวะพยากรณ์ รวมถึงสามารถสมัคร member เพื่อเป็นผู้สนับสนุนรายเดือนของ Channel ตาณฑวะพยากรณ์ได้นะครับ